สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน
สาวทึ่งจับปลาตอนเที่ยงเผลอทำปลาตกผ่านไปแค่สี่ชั่วโมงเห็นสภาพแทบไม่เชื่อ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวสุดอึ้งเมื่อสาวผู้ใช้ ติ๊กต็อก รายหนึ่งได้ออกมาโพสต์คลิปเล่าเรื่องราวสุดตะลึงหลังเธอได้จับปลาในบ่อตอนเที่ยงหลังจากนั้นผ่านไปสี่ชั่วโมงเพิ่งสังเกตว่าเผลอทำปลาหล่นตากแดดไว้ก่อนเก็บขึ้นมาดูเห็นสภาพแทบไม่อยากจะเชื่อแบบนี้มันเกินไปไหมโดยผู้โพสต์ระบุข้อความว่าแล้วอากาศก็ร้อนเหมือนซ้อมตกนรกอ่ะพร้อมระบุในคลิปว่าแดดประเทศไทยสร้างเรื่องที่บ้านลงปลากันตั้งแต่เที่ยงแล้วมีปลาที่ตกหล่นไม่ได้ไปพร้อมกับเพื่อนๆนอนตากแดดตั้งแต่เที่ยงมาเจอน้องเข้าอีกทีสี่โมงเย็นรู้สึกปลาแห้งๆเลยบิดดูสรุปเนื้อปลาข้างในคือสุกซึ่งจากคลิปจะเห็นว่าเป็นบรรยากาศที่บ่อน้ำแห่งหนึ่งที่มีการดูดน้ำออกจนแห้งเพื่อจับปลาโดยทางบ้านของเธอจับปลาส่วนใหญ่ออกไปเสร็จตั้งแต่ตอนเที่ยงแต่พออีกสี่ชั่วโมงให้หลังเมื่อกลับมาดูอีกครั้งก็เจอกับสภาพของปลาตัวหนึ่งที่ตกหล่นนอนตายอยู่บนบกก่อนพอลองจับตัวมันมาหักดูก็พบว่าเนื้อปลาด้านในโดนแดดจนสุกทั้งตัวไปเลยทีเดียวทั้งนี้หลังจากคลิปดังกล่าวถูกแชร์ออกไปก็ได้รับความสนใจจากชาวเน็ตและเข้ามาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมากหลายคนเห็นสภาพปลาแล้วต่างอึ้งไปตามๆกันพร้อมกับสะพรึงกับแดดเมืองไทยเป็นอย่างมากนอกจากนี้ยังเข้ามาแซวสนั่นอาทิเช่นปลาอยู่บนบกแป๊บเดียวก็กลายเป็นปลาแดดเดียวแล้วอีกท่านบอกว่าแบบนี้ไม่ต้องเสียแรงก่อเตาอีกท่านบอกว่ามาถึงยุคที่ไม่ต้องทอดปลาแล้วเหรออีกท่านบอกว่าปลาสุกได้ด้วยแดดเมืองไทยเป็นต้น ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ออนไลน์
ขอบคุณครับ